สวัสดีค่ะ เม็ดพริก ghost pepper พริกปีศาจกับพริกแมลงป่อง โอ้ยพูดผิดค่ะ จะเรียกแมลงป่องอยู่เรื่อยเลย นี่เป็นพริกแมงป่องนะคะ ส่วนนั้นเป็นพริกปีศาจ ส่วนเนื้อพริกโอ้โหเยอะเลย แล้วก็ จะผ่าให้ดูอีกสักลูกหนึ่ง แล้วจะเอาพริกทั้งสองอย่างค่ะแช่ในน้ำ ส่วนไหนที่จมน้ำก็จะเอาไปเพาะ เพาะพรุ่งนี้เลย น้องไม่เห่า ไม่เห่า น้องอย่าเห่า อพาร์ตเมนต์ตรงข้ามพวกเราค่ะ อพาร์ตเมนต์ชั้นเนี้ยมีหมาอยู่หลายครอบครัวนะคะ อพาร์ตเมนต์เขาให้เลี้ยงหมาได้หนึ่งตัว แต่น้ำหนักหมาต้องไม่ไม่เกินหกสิบพาว หกสิบพาวก็คือสามสิบกิโล ถ้าหาก คือเขาให้เลี้ยงแค่นี้ค่ะ แล้วมันมีหมาอยู่ หมาดำตัวหนึ่งเขา เขาไปรับมาเลี้ยง หมาดำตัวนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรให้หมาเรานะ เจอกันในลิฟต์เขาก็นั่งเฉยแต่หมาเราเนี่ยเห่า เวลาเจ้าของพาออกไปลงไปข้างล่าง เนี่ยเขาเมื่อกี้ที่คือขู่นั้นก็ได้ยินเสียง อุ้ย เก็บยาก ถ้าหากพริกแห้งๆเนี่ยยังยังเก็บเม็ดได้ง่ายกว่า แต่อันนี้มันจะลองเอาไปตากแห้งอุ้ย มีเม็ดหนึ่งปลิวมาที่สกอร์เปียน ซึ่งไม่รู้ว่าเม็ดไหน ไม่เป็นไรหรอก ปนกันไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เพาะขาย แต่พวกที่เขาเพาะขายนั้น เพื่อความเพื่อรักษาชื่อเสียงมาตรฐานของฟาร์ม ปนกันไม่ได้นะคะ ดูนี่เยอะ เก็บยากกว่าตากแห้งอีก พริกตากแห้งมันยังเก็บเม็ดได้ง่าย อันนี้มันติดเนื้อ ติดเนื้อพริก น่าจะพอละ เสียงลมแรง ฝนตกลมแรงแบบนี้ค่ะ กางร่มไม่ได้นะ ยกเว้นร่มที่เหมือนทรงสุ่มน่ะ ที่เป็นร่มใสๆอันนั้นน่ะได้ เพราะตรงนี้มันอยู่ใกล้แม่น้ำอีสต์ ลมจะแรงมาก ไม่งั้นนะก้านร่มเนี่ยหักเลย เดินยังจะล้มเลยค่ะ เอาสกอร์เปียนสักเม็ดสิ โอ้ย เนี่ยหยิบไปก็เจอแต่แมงป่อง น่าจะใช่สกอร์เปียน <laughs> หยิบไปเจอแต่พริกผี แมงป่องก็คือสกอร์เปียนนั่นน่ะ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่สกอร์เปียน นี่เป็นพริกผีแต่เป็นลูกเล็ก เพราะดูเม็ดรู้ค่ะ อ้าว อันเนี้ย อ้าว เสียงหมาจามค่ะ <laughs> หมาได้กลิ่นพริกจาม ไม่ต้องผ่าหรอก แกะแบบนี้เลย เนี่ย ลมตีประตู ถ้าหากหมดหน้าหนาวนี้นะคะ หรือว่าหน้าหนาวเนี้ยถ้ามีพายุหิมะ รับรองเลย หน้าร้อนปีหน้าเนี้ยค่ะ ร้อนที่จะถึงเนี่ย เห็ดจะเยอะมากเลย นี่ ต่อไปก็จะแช่แหละ จะแช่น้ำ เอาสกอร์เปียนแช่ก่อน แต่ต้องจำ กลัวจะลืมจังเลยค่ะ แช่แล้วจะได้รู้ว่าเม็ดที่จมน้ำนั้นน่ะ เป็นพริกที่ไม่สมบูรณ์ เป็นเม็ดที่ไม่สมบูรณ์ กลัวจำไม่ได้จัง ความจำกลัวจะสลับกันค่ะ โอ้ย วางนี้ตรงนี้กัน โอ้ย มีรอย ลอยขึ้นมาเต็มเลย อันนี้เป็นสกอร์เปียนนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าหากจำไม่ได้ก็มาดูในวิดีโอ นี่ โอ้ย เม็ดลอยเต็มเลยค่ะ ดูสิ พริกผี ตาย เม็ดลอยเต็มเลยอันเมื่อกี้เนี่ย มิน่าล่ะ เวลาเพาะอะไรที่มันขึ้นนิดเดียวอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เอามาลอยน้ำ เห็นไหมคะเนี่ย ส่วนที่ลอยน้ำ โอ้เยอะเลย นั่น นั่นค่ะ ที่ลอยอยู่ข้างบน วาย สกอร์เปียนได้นิดเดียว เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่ไปโดน เอาถ้วยนี้มาไว้ ด้านนี้เป็นจะสำหรับใส่สกอร์เปียน ด้านนี้จะใส่พริกผี อ๋อ โอ้โห ดูค่ะ ที่ลอยน้ำเยอะเลย ลืมไปว่าต้องรอดูกี่ กี่นาทีที่ลอยน้ำ ถึงจะรู้ว่าเป็นพริกที่ ตักออกเลยค่ะ ตักอันนี้ก่อน นี่ นี่คือที่ไม่สมบูรณ์ จะลองเอาที่ไม่สมบูรณ์ไปเท เอา เอา เอาไปโรยที่กระถางผักค่ะ ที่กระถางต้นไม้ตรงเนี้ย ดูที่ว่ามันจะมีเม็ดไหนงอกมาไหม โอ้ ตักยากเหมือนกันนะเนี่ย มัน มันไม่ใช่ช้อนที่มีรู ว้าย ขอโทษนะคะ เป็นวิดีโอที่ไม่ตัด เพราะว่าโทรศัพท์เต็ม เต็มทุกเครื่องเลยเมื่อกี้นี้ใช้เครื่องใหญ่ ถ่ายวิดีโอก็เต็ม เหลือเครื่องนี้ค่ะ เครื่องนี้ลบแอปตัดต่อออกไงคะ ไม่งั้นแล้วมัน มันจะถ่ายวิดีโอไม่ได้ อย่าเพิ่งตัดนะ ว้าย ล้นน้ำล้น ตักให้ดูเท่านี้ แค่ให้ได้เห็นนะคะว่า นะคะ ที่ลอยอยู่ ที่จม ที่จมอยู่ก็เยอะนะคะ จมอยู่ก็เยอะ พริกปีศาจ คราวนี้ พริกแมงป่อง ตักแมงป่องออก แมงป่องได้นิดเดียว โห ขนาดติดไส้นะ ก็ยังลอยเลยอะ ไม่น่าเชื่อเลย หลังจากจบคลิปนี้ก็จะ จะผ่าพริกแล้วก็เอาเม็ดมา มาแช่ดู มาแช่อีกค่ะ เพราะว่านี่มันน้อย นั่น เอานี่อะไร ยังไงยังไงปีนี้ก็จะปลูก ถ้าหากเพาะไม่ขึ้นจะซื้อ จะสั่ง จะฝากผู้ชายใจดีที่ upstate หาสั่งให้ ต้นละสิบเหรียญ เสียงแมวมารบกวนนะคะ แมวพวกเราตัวหนึ่งยัง ยังไม่ได้ทำหมัน ยังตัดมาตักไม่หมดนะเนี่ย ยังลอยอยู่เลย อืม ช้อนไม่ได้เลยค่ะ จะช้อนเม็ดที่เบาทิ้ง นั่น ร้องละ เริ่มร้องละ แมวเราค่ะ อันนี้แหละ ออกอีกสิน้ำมันจะล้นถ้วย เอาถ้วยมาเล็กไปอ่ะ อุ๊ย เมื่อกี้ช้อน ช้อนตักไปลึกเลย เม็ด เม็ดพริกข้างล่างเลยลอยขึ้นมา นี่ค่ะ ไม่รอดูต่อนะคะ ว่าภายในสิบวันค่ะ พริกจะงอกขึ้นมาจริงหรือเปล่า เอาเนื้อพริกออกมาด้วยเห็นน้องต้อม ต้อมรักการปลูกอะค่ะ น้องต้อมเขาเอาพริกนะคะ แกะเนื้อพริกแล้วก็เอาเม็ดโรยโรยโรยไว้ จริงแล้วอะพริกมันไม่ได้ปลูกยากนะคะ ไม่เห็นต้องมาทำแบบนี้เลย ไม่รู้แหละ ลองลองค่ะ ลอง เนี่ย ทำแบบน้องต้อมง่ายออก แกะเนื้อพริกแล้วก็เอาเม็ดโรยโรยไว้ตามดินมันก็งอกขึ้นมา พริกงอกง่ายยังกาไร ซื้อส้มตำมา เอาน้ำส้มตำไปรดที่กระถางผักค่ะ เพราะว่าในส้มตำมีผงชูรสนะคะ ก็เอา เอากล่องที่เขาใส่ส้มตำมา เอาน้ำเทใส่ในกล่องนั้น มันก็จะมี มีเม็ดพริกติดอยู่ พริกยังไปงอกในกระถางเลยค่ะ ไม่เห็นต้องมาทดลองแบบนี้เลย นี่แหละค่ะ ไว้รอดูอีก อีกสักสิบสองวันนะคะ จะมาแจ้งข่าวว่าพริกงอกไหม ดูสิ พริกผี สวยจังเลย นี่ มีพริกผี พริกตุ พริกม่วง พริกลุงเจ็ดสี โอ้ไม่ใช่ค่ะ พริกห้าสี แล้วก็ Carolina Reaper ของของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ นี่ รวมอยู่ในเนี้ย อันนี้ อันนี้ Carolina ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อันสีแดงเนี่ย อ้าว ดูตอนนี้แล้วขรุขระนะ แต่พริกผีนะดูง่าย เพราะลูกใหญ่ ลูกใหญ่ค่ะ ดูง่าย ส่วนอันนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวมันกระเด็นลง ส่วนอันนี้พริกห้าสี เผ็ด ส่วนนี้พริกม่วง วันนั้นนะคะ ลองเอาสีม่วงๆเนี่ยไปหั่น ใส่น้ำปลาพริก เผ็ด เผ็ด เผ็ดนะเนี่ย เขาถึงเขียนไว้ตรงป้ายชื่อพริกนะคะว่า hot pepper เนี่ย นี่ยังมีแบบนี้อีกนะคะ แบบนี้แก่ก็ไม่เป็นสีแดง อ้าว กลับคืนไป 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 ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ จะให้ดูเนื้อพริก เนี่ยค่ะ เนื้อพริกนะ ดูสิ ไม่ใช่น้อยๆนะนั่นนะคะ ที่ผ่าเอาเม็ดออกน่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัย ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่แวะเข้ามาชม ก็รอดูว่าที่จมอยู่ในน้ำน่ะ เขาจะงอกไหม สวัสดีค่ะ